สวัสดีนะครับวันนี้ขอพระคุณความรักของพระเจ้านั้นอยู่กับพวกเราทุกคนในวันอังคารที่ 9 มกราคมนะครับก็เป็นปี 2024 พระธรรมสดุดีนะครับ 128 ที่เราจะ อ่านและก็เรียนรู้ด้วยกันเหมือน ที่เคยพูดไว้ 15 บทตั้งแต่ 120 นะครับไปเป็นต้นไปเป็นเพลง ที่ ใช้ร้องพวกยิวขณะที่เขาเดินขึ้นไป นะครับเพื่อที่จะทำพิธีทางศาสนา 3 พิธีสำคัญทุกๆปี ที่กรุงเยรูซาเล็มและเขาจะใช้ร้องเพลงนี้และแต่ละบทเพลงทั้ง 15 บทมี เนื้อหาคำสอนที่แตกต่าง นะครับหรือมีธีมนะครับที่ต่างกันในวันนี้ สำหรับหัวข้อวันนี้ก็พูดถึงเรื่องของการยำเกรงพระเจ้าผมตั้งหัวข้อวันนี้ว่าพระพรแห่งแก่ผู้ที่ยำเกรงพระยาเวห์ นะครับ ให้เรามาดู นะครับมี ผมแบ่งออกเป็น สอง ในหัวข้อด้วยกันนะครับ หัวข้อนั้นนะก็คือพระพร ที่ เราเอง ที่จะได้รับนะครับ เมื่อเรายำเกรงพระเจ้าให้เรามาดู ข้อที่1ก่อนนะครับทุกคนที่ยำเกรงพระยาเวห์หมายถึงไม่ใช่ พระคัมภีร์พูดถึงทุกคนที่สามารถ ที่จะแสดงถึงความยำเกรงในพระเจ้าเป็นไปได้ว่าผู้เขียนกำลังบอกว่าทั้งคนที่ เชื่อในพระเจ้าและไม่เชื่อพระเจ้าหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นคนยิวและคนต่างชาติเราแสดงความยำเกรงเนี่ยครับพระยาเวห์ได้เราสามารถที่จะได้รับพระพรนี้ร่วมกันได้ ความหมายของคำว่ายำเกรงคืออะไร นะครับเหมือนมีคนพูดอธิบายที่แตกต่างกัน มากมายนะครับแต่ถ้าเรามาดูในบริบทนี้ ชีวิตของคนที่ยำเกรงพระเจ้าอยู่ในข้อที่1ครับคือทุกคนที่ยำเกรงพระยาเวห์ก็เป็นสุขคือ ผู้ที่เดินในพระมัคคาของพระองค์คำว่ามัคคาหมายถึงทาง ทางนี้หมายถึงชีวิตหมายถึงคนที่ยำเกรงพระเจ้าคือคนที่ดำเนินชีวิต นะครับใน ลักษณะที่เหมือนพระเจ้าหรือดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้า หรือจะพูดในด้านลบตรงข้ามคือคนที่ไม่ได้ดำเนินชีวิตตามใจของตนแต่ ตามทางหรือพระทัยพระเจ้า ไม่ได้ดำเนินชีวิตตามทางโลกแต่ดำเนินชีวิตตามทาง และน้ำพระทัยของพระเจ้านั่นเองเพราะฉะนั้น คนที่ยำเกรงพระเจ้าเขาจะไม่ดำเนินชีวิตที่ทำไมครับทำบาปทางของเราเองทางของโลกนี้มักจะตรงข้าม นะกับทางของพระเจ้า นะครับอันนั้นเป็นข้อคิดนะครับ ให้เรามาดูครับพระพรมีนะครับกับใครบ้างเมื่อเรายำเกรงพระยาเวห์โอ้มีพระพรมากมายจริงๆนะครับที่พูดถึงทั้งหมด5ข้อด้วยกัน หรือพระพรที่จะไปถึงมีทั้งหมด5กลุ่มด้วยกัน เพียงมีพระคัมภีร์จะพูดถึงพระพร ความสุขพระพรความสุขคำว่าความสุขกับพระพรในภาษาฮีบรูแปลใช้ในความหมายเดียวกันนะครับเหมือน ให้เราเข้าใจในส่วนนี้ นะครับ ให้เรามาดูก่อนนะครับบุคคลแรกเขาพูดถึงคุณพ่อข้อที่2บอกว่าท่านจะได้กินผลผลิตจากน้ำพักน้ำแรงของท่าน ท่านจะเป็นสุขท่านจะเจริญอันนี้เป็นภาพที่บรรยายนะถึงคนที่นะครับ ที่ยำเกรงพระเจ้าแน่นอนครับเขาพูดถึงคุณพ่อที่เป็นหัวหน้าครอบครัว นะ ที่มีบทบาทสำคัญ ท่านจะ คือสิ่งที่จะได้รับ กินผลผลิตจากแรงงานเรา ย้อนกลับไปในสวนเอเดนเมื่อมนุษย์ทำบาปนั้นแผ่นดินถูกสาปและมนุษย์เนี่ยจะต้องทำงานเหงื่ออาบหน้า ใช่ไหมครับ ถึงจะได้ทำไมครับได้ ผลผลิตจากพื้นแผ่นดิน และอีกครั้งหนึ่งพระคัมภีร์ก็พูดบอกว่าถ้าพวกยิวนะครับ อิสราเอลเขาเองเมื่อเข้าไปในแผ่นดินคานาอันและทอดทิ้งพระเจ้าไปกราบไหว้รูปเคารพแล้วเมื่อเขาหว่านพืชนะครับเขาจะไม่ได้เก็บเกี่ยว พืชนั้นแต่จะมีศัตรูมาปล้นมาแย่งมาชิงผลผลิตนั้นไปจากเขาแต่พระคัมภีร์กลับพูดตรงกันข้ามว่าถ้า นะใครก็ตามที่ตั้งใจดำเนินชีวิต ทางของพระเจ้า ดำเนินชีวิตที่เหมือนพระเจ้ามีชีวิตที่เหมือนพระเจ้า คนนั้นนะครับพระเจ้าสัญญากับเขา ว่าเขาจะมี ความสุขที่ได้กินผลิตผลจากแรงงานที่เขาเองได้ลงทุนลงแรงไป นะครับพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องของความสุขพูดถึงความจำเริญพูดถึงรับพระพรทั้งหมดเหล่านี้เนี่ย มาเป็นผลจากการที่ นะครับคำว่ายำเกรงนะครับพระเจ้า เราเองมีชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้านั้น พระคัมภีร์พูดหลายที่หลายตอนโดยเฉพาะ นะครับ กษัตริย์โซโลมอน ที่พูดอยู่ใน สุภาษิตนะบทที่1บอกว่าความยำเกรงพระเจ้าเป็นที่เริ่มของปัญญา นะครับแล้วก็พูดถึงมหาพรต่างๆเยอะแยะ ชีวิตนะครับของใครก็ตามทุกคน ถ้าเรามีใจที่ยำเกรงพระเจ้าแล้วเราไม่ต้องกลัว เราจะได้พร เราจะเป็นสุขเราจะจำเริญนี่เป็นหลักประกันที่พระเจ้าบอกกับพวกเรา ไม่เพียงแต่พระคัมภีร์พูดถึงคุณพ่อแต่พูดถึงแม่ภรรยาด้วยในข้อที่3บอกว่าภรรยาของท่านยังเป็นอย่างเถาองุ่นลูกดกอยู่ภายในบ้านของท่าน นะครับก็ การมีลูกภรรยาไม่มีหมันเพราะการเป็นหมันคือเหมือนอย่างการถูกสาป นะครับแต่การมีลูกมากเป็นเหมือนอย่างพระพร นะเราต้องยืนหยัดนะครับว่า มีลูกลูกคือพระพรลูกไม่ใช่เป็นภาระ นะครับ แม้ว่าเราจะอยู่ในโลก ภายใต้การสาปแช่งก็ตาม ลูกเองก็ยังเป็นพระพร นะครับผมคงจะไม่เน้นแล้วก็ไม่พูด ขยายความมากกว่านี้ นะครับลูก เป็น นะครับพระพรที่พระเจ้าให้กับพวกเรา ถ้าเราย้อนกลับไปสดุดีบทที่127เราก็จะพูดและเห็นนะบุตรทั้งหลายเป็นมรดกจากพระยาเวห์ผลผลิตจากครรภ์เป็นรางวัล เป็นเหมือนอย่างลูกธนู นะครับให้กับคุณพ่อคุณแม่ ในการต่อสู้ศัตรูนะครับ เด็กๆครับลูกข้อที่3มาว่าเด็กๆของท่านจะเป็นเหมือนหน่อมะกอกเทศล้อมโต๊ะของท่านมันเป็นภาพที่สวยงามมากที่คุณพ่อคุณแม่และลูกๆเรานั่งลายล้อมทานอาหารร่วมสัมพันธ์สนิทสนมสามัคคีกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนั่นเป็นภาพที่บ่งบอกนะครับถึง ครอบครัวที่เต็มไปด้วยความสุขและเต็มไปด้วยพระพร มีครอบครัวเป็นจำนวนมากนะครับที่มีบางครั้งพ่อและแม่ นะครับกินข้าวแต่ไม่มีลูกบางครั้งแม้กระทั่งบางหลายครอบครัวนะครับมีคุณพ่อ นะครับกับลูกหรือแม้กระทั่งมีคุณแม่คนเดียวที่ทานอาหารบนโต๊ะอาหาร นะครับสามีก็แยกไปลูกก็แยกไปแต่ว่าภาพนี้เป็นภาพที่ พูดบรรยายถึงพระพรความสุขของครอบครัวที่ยำเกรงพระเจ้าทั้งลูกทั้งพ่อทั้งแม่ร่วมกันทานอาหารอยู่บนโต๊ะเดียวกันนั้นเป็นภาพที่สวยงามมาก ข้อที่4ครับสังคมครับ อยู่ในข้อที่5บอกว่าขอพระยาเวห์ทรงอวยพรท่านจากซีโยนซีโยนนั้นเป็นที่ตั้งของพระวิหารที่สถิตของพระเจ้า ขอให้ท่านเห็นความเจริญของเยรูซาเล็มตลอดวันคืนแห่งชีวิตของท่านขอให้ท่านได้เห็นลูกหลานของท่าน เราสังเกตเห็นไหมครับก็พูดถึงพระพร ข้อที่5ก็เป็นพรแต่ว่าเป็นพรที่ไม่เพียงแต่ในครอบครัว นะครับแต่เป็นพรที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับที่กว้างออกไปในระดับทำไมครับ ของชนชาวยิว นะครับ สังคมใดก็ตาม นะครับ ถ้า มีใจยำเกรงพระเจ้า นะครับคริสตจักรใดก็ตามสมาชิกมีใจยำเกรงพระเจ้า นะครับที่นั่นนะครับจะเป็น สถานที่สังคมที่เต็มไปด้วยพระพรและก็ความสุขความจำเริญ นะครับพระคัมภีร์พูดถึง พระพรพูดถึงความจำเริญ นะครับนั่นเป็นภาพ ที่บรรยายและสุดท้ายเป็นคำสรุปที่ดีมากขอให้สันติภาพมีอยู่ในอิสราเอลก็คือในระดับประเทศนะครับ อิสราเอลต้องการสันติภาพกับในปัจจุบันนี้ ทำไมผู้เขียนจึง ขอ แสดงว่า นะครับ ปัญหาอิสราเอลเป็นปัญหาใหญ่ ของโลกในระดับโลกที่ไม่ได้มีสันติภาพเกิดขึ้น เราก็รู้ดี นะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ เราต้องอธิษฐานขอพระเจ้า ที่จะให้มีสันติภาพในอิสราเอลเพราะว่าอิสราเอลเป็นตัวปัจจัยชี้ถึงสถานการณ์ของโลกด้วย ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราและผมก็อธิษฐานให้พวกเรา ทุกๆคนมีชีวิต ที่ดำเนินชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าคือ ดำเนินชีวิตไม่ใช่ตามใจ ทางตามทางของเรา ตามทางของโลกนี้แต่ดำเนินชีวิตตามมรรคาหรือทางของพระเจ้าหรือจะพูดได้ว่า คริสเตียน ดำเนินชีวิตที่ เหมือนพระเจ้านั่นเอง แม้ว่าเราจะทำไม่ได้ 100% นะครับแต่เรามีใจที่อยากจะทำและพระเจ้าจะช่วยปรับช่วยแก้ช่วยเติมช่วยแต่ง และช่วยเสริมเราเพื่อเราจะดำเนินชีวิตที่ดีพร้อม มากขึ้นทุกๆวันขอพระเจ้าอวยพรถ้อยคำและพระวจนะของพระองค์ตอนนี้